สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ช่อง SATEL Channel พบกันทุกวันเสาร์1 ทุ่มตรงครับที่วันนี้จะมาแนะนำเป็นกล่อง PSI S3 นะครับ S3 HYBRID จะพามาทดลองเพิ่มช่องรายการนะครับ ในระบบ C-band นะครับ THAICOM 6 C-band นะครับ อันนี้ผมต่ออยู่กับจานระบบ C-band จานตะแกรงครับ ก็มีวิธีเพิ่มช่องรายการนะครับ ก็ไปดูมาจากเว็บไซต์ของ LinkSat นะครับ จะมีช่องรายการของเวียดนามนะครับ เพิ่มมาอยู่นะครับตอนนี้ มาดู Transponder ที่ส่งรายการของ VTV นะครับของเวียดนามก็จะเป็น Transponder ที่ 4034 ฮอนะครับ Simulate เป็น 19200 ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองเพิ่มช่องรายการเข้าไปนะครับ ว่าจะสามารถรับชมได้หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นรายการ MPEG 4 SD นะครับ เป็น standard นะครับ ไม่ใช่ High Def นะครับ มาดูวิธีการเพิ่มช่องรายการของกล่องรุ่นนี้ครับ กล่องรุ่นอื่นๆ ก็ลักษณะการทำงานคล้ายกันครับ สามารถที่จะไป apply ใช้ได้ครับขั้นตอนแรกกดเมนูเข้าไปเลยนะครับ มาหัวข้อการตั้งจานดาวเทียมครับ กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ กดเอาไปเคไปตรงนี้เลยนะครับ ที่การตั้งค่าดาวเทียมนี่นะกดโอเคปุ่มกลางนะครับ ตรง THAICOM 64 นี่ก็กดโอเคเข้าไปก็ได้ครับ หลังจากนั้นให้มากดปุ่มตรงนี้นะครับ ตรง TP ตรงนี้นะครับนี่ TP ก็คือปุ่มนี้นะครับ ZMail ตรงนี้นะครับนี่ครับ ZMail กดเข้าไปเลยนะครับ ลองสำรวจดู TP ที่เขาให้มามันไม่มีความถี่นี้นะครับ จะไม่มีความถี่นี้ครับ ความถี่ที่เราต้องการเพิ่มครับ เราสามารถที่จะเพิ่ม transponder 4034 เข้าไปได้นะครับ โดยกดปุ่มสีแดงนะครับเนี่ยจะมีบอกไว้ตรงนี้นะครับ เราก็กดปุ่มแดงตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหลังจากนั้นเราก็เอาความถี่ที่ได้มาจากเว็บ LinkSat นะครับ เข้าไปนะครับ 4034 นะครับ กด 0 ก่อนก็ได้ครับ 0 กดเลข 4 นะครับ 4 0 3 4 นะครับ 3 4 นะครับ กดเลื่อนลงนะครับ ตรง Simulate นะครับ Simulate ให้ใส่ไป 19200 นะครับ กดตัวเลขได้เลยครับ 200 นะครับ นี่ Simulate Polarity เป็นตัว S ถูกแล้วนะครับ มาตรงคำว่าบันทึกนะครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ เราก็จะได้ TP มาใหม่แล้วนะครับ เป็น TP ที่หมายเลข 13 นะครับ ดูที่คุณภาพสัญญาณนะครับ ได้ จานผม 8 ฟุตได้ 68 ครับ แล้วก็ความแรง 75 นะครับ ถ้าจานเพื่อนๆไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะ สแกนช่องรายการของเวียดนามเข้าไปได้นะครับ ต้องไปปรับจานให้โอเคก่อน วิธีการ เพิ่มช่องเราก็กดคำว่าค้นหานะครับเขาจะบอกไว้ตรงนี้นะครับนี่ สีฟ้าเราก็มากดสีฟ้าที่รีโมทได้เลยนะครับนี่สีฟ้าตรงรีโมท ก็จะมีให้เราเลือกโหมดอยู่นะครับเราก็เป็นปกติก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ก็เอาตามนี้เลยก็ได้ครับ มาที่ตรงค้นหาครับ กดโอเคเข้าไปเลย กดโอเคปุ๊บ จะเริ่มค้นหา TP ใหม่ที่เราตั้งเข้าไปได้แล้วนะครับ ได้ทีวีมา 13 ช่องนะครับ แต่ไม่สามารถรับชมได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเขา ใส่รหัสไว้นะครับ ก็กดโอเคครับ ก็บันทึก ทีนี้ลองมาดูนะครับ ที่รับชมได้มันจะเป็นระบบ standard เท่านั้นนะครับ ช่องที่เป็น HD รับไม่ได้นะครับเขาเข้ารหัสไว้นะครับแล้วก็ลองมาดูช่องที่สามารถรับชมได้นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ VTV 1 ครับนี่ครับ ก็จะเป็นภาพ Standard Def นะครับนี่ ปุ๊บเข้าไปครับ แล้วก็ VTV 2 ก็ล็อกรหัสไว้นะครับ ก็จะไปที่ VTV 4 นะครับนี่ สามารถรับชมช่องเวียดนามได้แล้วนะครับ แล้วก็มี VTV 7 นะครับ ที่สามารถรับชมได้ จะเป็นการ์ตูนนะครับ ช่องรายการทั้งหมดรับ ชมได้แค่ 3 ช่องนะครับ นอกนั้นจะ เอาเข้ารหัสไว้นะครับผม ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ การเพิ่มช่องรายการให้กับกล่องดาวเทียม ระบบ C-band นะครับ จานตะแกรง ทดลองกับกล่อง S3 HYBRID นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจทางด้านดาวเทียมครับ สามารถที่จะค้นหาเองได้นะครับ ช่องบางช่องไม่มีส่งในแพลตฟอร์มของเขานะครับ ก็สามารถเพิ่มได้เช่นกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับไว้เจอกันวันเสาร์หน้าครับ 1 ทุ่มตรงครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ